IB Forex คืออะไร พูดง่ายๆก็คือ IB Forex เนี่ย คือนายหน้าที่ล่าให้คนไปเทรดกับโบรกเกอร์ที่ตัวเองมีสัญญาอยู่ด้วย หรือว่าตัวเองไปสมัครเป็น IB เขาจะได้อะไรจากการที่ทำแบบนี้ เขาจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากที่คุณเทรด อาจจะเป็น spread หรือ Commission ใดๆ แล้วแต่ตกลงกับทางโบรกเกอร์อันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณเห็นว่าเขาเชียร์ให้คุณไปเทรดโบรกใดโบรกหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย ขอให้ตั้งสมมติฐานเอาไว้ก่อนว่าเขาได้ผลประโยชน์จากการกระทำนั้นๆ เขาได้รับเงินเป็นผลตอบแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังหูไว้หู คุณน่าจะได้เห็นคอมเมนต์ที่เชียร์อะไรแบบนี้ผ่าน Facebook Group ผ่าน Facebook Comment หรือว่าอาจจะเป็นเว็บบอร์ดก็ได้ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ทำ YouTube Channel เป็นของตัวเอง รวมถึงทำเป็นเว็บไซต์ด้วย ซึ่งเว็บไซต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณจะค้นพบได้เป็นลำดับแรกๆ เขาทำเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นเขาลงทุน เวลาที่เราไป search บน Google เนี่ย เราจะเจอเขาง่ายมาก แล้วเขาก็จะชอบแปะลิงก์ แปะแบนเนอร์ต่างๆ เพื่อให้คุณไปสมัครกับโบรกที่เขาทำงานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยากจะให้คุณรับรู้ข้อเท็จจริงก่อนว่าเขาได้อะไรจากการทำแบบนี้ เขาได้อะไรจากการลงทุนจ่ายเงินสร้างเว็บไซต์ เขาลงทุนในการที่ใช้เวลาทำ YouTube Channel เขาได้อะไร เขาได้ผลประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หู ฟังจากหลายๆสื่อ อืม อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราอยากให้คุณรู้ค่ะ